สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ผู้ติดตามช่องน้าเก๋นะครับ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องไฟเฟอร์ อุปกรณ์ fitting ต่างๆนะครับ บริษัทยังซันเอ็นเตอร์ไพรส์นะครับ YS Fitting นะครับ วันนี้นะครับผมมีบอร์ดตัวหนึ่งนะครับที่จัดทำขึ้นมาเห็นไหมบนบอร์ดเล็กๆ ไม่ใหญ่มากนะครับ มาให้ดูนะครับว่าเรามีสินค้าอยู่ สอง ประเภทนะครับ จะสองเอ่อ premium brand กับ fighting brand นะครับ ถามว่าทำไมต้องให้แตกต่างคืออ่า premium brand นะครับเราเป็นหลักเลยในของบริษัทยังซันหรือ YS นะครับที่น้าเก๋ทำงานอยู่เนี่ยนะครับเป็นไฟเป็น premium brand ที่เราใช้อยู่เลยนะครับที่ใช้อยู่แล้วก็ช่างดีไซเนอร์หรือโครงการต่างๆได้ใช้อยู่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าสินค้าตัวนี้คุณภาพนะครับ เรื่องของความหนาของราง เรื่องของคุณภาพราง dimension เล็กๆนะครับ บางทีคือต้องบอกก่อนว่าบางทีอาจจะมีสินค้าที่ราคาถูกกว่านะครับ ที่เราเห็นตามท้องตลาดเราเห็นเยอะเลยนะครับ แต่บางทีเนี้ยบางทีนะครับ size diameter dimension มันจะแตกต่างกัน ต้องบอกว่าแตกต่างไงคือบางทีเขารีดออกมารีดอลูมิเนียมมา มันไม่ได้ขนาดบางทีท่านช่างเฟอร์ต้องบอกก่อนช่างเฟอร์มาบอกผมอยู่นะ มาบอกผมบ่อยๆว่า เนี่ยซื้อมาแล้วรางเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย แต่ถึงเวลาปุ๊บเอาเฮ้ย เอาตัวนี้ไปเซาะร่องแล้ว ไปใส่เรียบร้อยแล้ว แต่อีกตัวหนึ่งดันเล็กกว่า ใหญ่กว่า อ่ะคราวนี้ทำไง ซื้อมาร้อยเส้นต้องมานั่งคัดออกว่าไอ้ไซส์ที่มันเท่ากับตัวที่เราเซาะร่องไปแล้วเนี่ย มันคือตัวไหนบ้างนะครับ แปลว่าอาจอาจจะอาจจะดีเจ็ดสิบ สามสิบไม่ดี พี่ก็ต้องคัดไป ถ้าพวกท่านช่างเฟอร์หรือช่างที่ built-in ก็ต้องคัดไปงานอื่น เสียไปเลยอาจจะใช้ร้อยเส้น แต่จริงๆหายไปแล้วสามสิบนะครับ ต้องบอกก่อนนะ premium brand นะ premium brand ของเรานะครับ ไซส์ตรงนี้สำคัญนะ เคลียร์ในของมันเนี่ยความกว้างตรงนี้สำคัญนะสำคัญคือเพราะท่านหยิบสินค้ามาหยิบรางมา ท่านก็ต้องเอามาหนึ่งเส้นมาเซาะร่อง การเซาะร่องเสร็จปุ๊บทุกแปลว่าทุกเส้นทุกเซาะร่องจะต้องเท่ากันใช่ไหมครับ เท่ากันเสร็จปุ๊บถ้ามันไม่เท่าขึ้นมา ท่านก็ต้องไปซื้อใหม่ แต่ของเราบอกได้เลยว่า premium brand เรานะครับ YS นะครับ อันนี้คือตัวหลักๆนะรางยูมีปีกเข้ามุม ตัวหลักๆตรงนี้เราตอบโจทย์ไม่ว่าจะโครงการต่างๆ บริษัทต่างๆ ใช้ของเรามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เยอะเลยมีอีกหลายๆโครงการที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ ไม่ได้พูดถึงแล้วก็เออทุกคนนะครับก็จะบอกว่า dimension คือผมแค่ส่งรูปไปมีสเปค dimension ได้เลย เขาไปซ้อร่องตามนั้น เพราะของเราดูจากสเปคไปวางปุ๊บ dimension พอดี เป๊ะๆนะครับ เป๊ะๆนะครับ อันนี้คือ premium brand ที่ช่างทั่วไปใช้ก็จะเป็นราง U รางมีปีกนะครับ มีปีก อันนี้ ยู ซี เอส นะ ชื่อเต็มมัน ยู ซี เอส มีปีกก็ เอช เอฟ แอล นะครับ H ฮ่องกง F F ฟ้าแล้วก็ L นะครับ L ก็คือ Light นะครับ แล้วก็รางเข้ามุมก็คือราง ซี พี นะครับ โอเค ตัวนี้มันถูกต่อไฟไว้แล้ว แล้วก็จะมีสินค้าที่เป็น Fighting Band Fighting Band นี่คือตอบโจทย์สำหรับ เออ จริงๆก็คือ อ่า ราคาจะ soft ลงมา ถามว่า soft ลงมาทำไม คือบางทีหน้างานนะครับ หน้างานอาจจะไม่ได้ต้องการความที่ เอ่อ ความหนาของราง เอาตัวนี้ไปใช้ ตัว soft ๆนี่ไปใช้ แต่รางดูเห็นไหมครับ นี่มันจะแคบกว่า มันจะแคบกว่าตัวนี้นะ ไอตัวนี้เต็มที่มาตรฐาน เคลียร์ในเป็นสิบแปด อันนี้มีปีกเคลียร์ในสิบแปดนะครับ แต่ตัวนี้จะเล็กกว่านะครับ จะเล็กกว่า มีปีกตัวนี้นะครับ มีปีกตัวนี้ ปีกตัวนี้จะใหญ่กว่า ถ้าเป็น Fighting Band หลังเต่าตรงฝาจะนูนกว่า ตรงนี้นะครับ จะนูนแบบนี้เลย กลมกลืนกันไปเลย นี่ก็คือตัวนี้ฮะ อ่ะ ตัวนี้บอกตรงว่าจะรางบางกว่า เราไม่ปิดบังกัน เราไม่ปิดบังกัน รางจะบางกว่า อันนี้รางเข้ามุมนะครับ รางเข้ามุม เหมือนกันเลย โอเค ผมต่อไฟไว้แล้ว อันนี้ไฟเหมือนกันครับ นะครับ ไฟนี่ นี่ครับ ไฟต่างๆเลย ไฟที่ YS มีเลยนะครับ เห็นไหม เห็นไหม โอเค อันนี้มีหม้อแปลง หม้อแปลงฟอริก้าต้องบอกก่อน แล้วขอมอกเองนะครับ การขอมอกก็ค่อนข้างจะยากนะ นำอุปกรณ์เข้ามาข้างใน มีสแกน คิว อาร์ Code อยู่ข้างในเนี้ยนะครับ ท่านไปสแกนเนี่ยเนี่ย สแกน คิว อาร์ Code มันจะบ่งบ่งบอกถึงบริษัทไหนเป็นคนนำเข้ามา เป็นผู้นำเข้ามาจากโรงงานต้นทาง บอกได้เลย เพราะไอตัวที่สแกนไปมันจะเป็นข้อมูลของทางสมอ ที่ได้มาตรฐาน ไม่ต้องกลัวครับ ต้องบอกก่อน รับประกัน สอง ปีนะครับ แล้วก็นี่คืออุปกรณ์นะครับ ไฟที่เป็น premium brand premium brand นะครับ ไฟพวกนี้ต้องบอกก่อน เราอยากให้โครงการอยู่นานๆ เพราะบางทีผู้รับเหมาเนี่ย ใช้บางทีได้แบบว่ารับประกันมา สอง ปี สอง ปี ผมก็เอ๊ะ สอง ปี เมื่อก่อนแล้วรับประกัน หนึ่ง ปี คิดใหม่ คิดใหม่ คิดใหม่เลย เราให้รับประกัน สาม ปี บอกก็เลยว่าท่านนอนตีพุงที่บ้านรอได้เลย ไม่มีของเสียแน่นอน ผมรับประกันได้นะครับ รับประกันให้ สาม ปี ภายใน สาม ปีเสียมาเปลี่ยนได้เลย ผมให้เคลม ผมเคลมได้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าไฟผมนะ มั่นใจได้เลยนะครับ มั่นใจเลยว่าไม่มีเสียแน่นอน แต่คนเราจะบอกว่ามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ คนเรามันก็ต้องมีข้อผิดพลาดบ้าง แต่ผมการันตีได้ว่าตั้งแต่ผมขายมาเนี่ย ไม่มีเสียแน่นอน ท่านไปใช้และแถมรับประกันให้อีก สาม ปี แค่รับประกันสามปีท่านก็สบายใจแล้วเพราะโครงการบางโครงการปีหรือสองปีรับประกันสามปีโอ้โหท่านสบายใจเลย สองปีก็พ้นแล้วนะครับสามปีเหลือสบายๆนะครับในรับประกันได้เลยสามปีนะครับนี่จะเป็นไฟเม็ดทีเม็ดห่างนะครับขนาดห้ามิลที่ขนาดห้ามิลนะสามเส้นนี้นี่ขนาดแปดมิลแล้วก็เป็น ซี โอ บี นะครับเดี๋ยวผมดูให้ก่อนว่ามีไฟตัวไหนบ้างนะ โอเคเป็นไฟตัวดีทั้งหมดเลยนะครับเป็นของ premium brand นะโอเคสี่ร้อยแปดสิบเมตรต้องบอกก่อนว่า ซี โอ บี เราเนี่ย อ่าถ้าเป็น Fighting Brand มันจะมีเม็ดอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเม็ดแต่นี่มีสี่ร้อยแปดสิบเม็ดแปลว่าเม็ดข้างในเนี่ยมันจะถี่ ถี่มากมันจะไม่เห็นช่องดำๆดำๆที่เป็นระหว่างต่อเม็ดเลยนะครับและนี่ก็จะเป็น Fighting Brand ผมพยายามให้ดูว่านี่คือไฟ นะครับที่เราขาย premium brand อยู่ รางรางตัวนี้ premium brand นะครับไฟ premium brand อันนี้เป็น Fighting Brand แยกให้เห็นนะครับโอเคหม้อแปลงปุ๊บอ่ะผมเสียบปลั๊กนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเสียบปลั๊กเลยเห็นไหมครับนี่โอเคนี่ครับถามว่าต่างกันไหมไม่ต่างเลย นะครับแต่เราทำราคาให้ตอบโจทย์กับช่าง กับคนที่เลือกใช้สินค้าโอเค อันนี้คือนะ รางของ premium brand นะครับราง U แสง warm อันนี้ราง เอช เอฟ แอล นะครับแสง cool cool นะครับ cool ราง ซี พี รางเข้ามุมนะครับแสงจะออกมาโค้งนะประมาณแปดสิบองศาอันนี้แสง day เหมือนกันครับ Fighting Brand นะครับราง U จะแคบกว่าตัวนี้นะเป็นแสง warm นะครับ เหมือนกันนะครับ เอช เอฟ แอล นะครับราง Fighting Brand นะครับเห็นไหม อันนี้รางเข้ามุมกันเป็นไงท่านลองดูครับลองดูครับเห็นไหม ต่างไหม ไม่ต่าง แต่เราทำให้ตอบโจทย์ทุก สายงานต้องบอกว่าสายงานนะครับสายงานเพราะต้องบอกก่อนว่าช่างเรา หน้างานไม่เหมือนกันนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็น premium brand หรือ Fighting Brand เราเลือกใช้ของที่มีคุณภาพแน่นอน นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่า Fighting Brand ไฟรับประกันหนึ่งปี นะครับรางหนึ่งปีแต่ Fighting Brand เราไม่มีหม้อแปลงนะ แต่ตัวเนี้ย premium brand รางหนึ่งปี ไฟ สามปีหม้อแปลงสองปี เห็นไหมครับแค่ผมบอกรับประกันเนี่ย warranty รับประกันเนี่ยโอ้ท่านก็ตกใจแล้วว่าโอ้โห มันรับประกันบางบางช่างบางคนจริงนะโหรับประกันปีเดียวก็เหลือเฟือแล้วพี่ ผมพยายามทำให้มันตอบโจทย์ ให้ท่านติดตั้งเสร็จนอนอยู่ที่บ้านสบายๆใจ สินค้าไม่พังแถมรับประกันยาวนาน ต้องบอกกันนะ เน้นย้ำนะครับ สินค้าเสียยากไม่พังรับประกันยาวนาน เพื่อให้ตอบโจทย์และให้พวกท่านสบายใจ โอเค อันนี้ก็จะเป็นไฟ ผมเปิดดูเลยนะ กดสวิตช์เลย นี่นะครับ ดูแสงไหมครับ Warm Cool Day นะครับ นี่นะ ขนาด ห้า มิลนะ ขนาด ห้า มิลนะ อ่ะ มาเปิดได้ปุ๊บ แปด มิลนะครับ แปด มิลนะ Warm Cool Day ผมเรียกว่านี่เลย อ่ะ เป็น ซี โอ บี ผมปิดตัวนี้กัน ซี โอ บี นะครับ นี่ Warm Cool Day นะครับ มีให้ท่านเลือกนะครับ ไม่ต้องกลัว นี่คือบอร์ดขนาดเล็กนะ ผมย่อลงมา เรายังมีสินค้าอีกหลายรายการ ที่โอ้โหตอบโจทย์ได้เยอะ ไม่ว่าจะรางหักแสง รางเล็ก รางยู ราง slim เยอะเลย แต่ผมทำให้มันย่อๆคร่าวๆ เป็นพื้นฐานที่ท่านได้ใช้ แล้วมาบอกถึงเรื่อง warranty เรื่องของการรับประกัน เรื่องของคุณภาพ รางพรีเมียมมาอาจจะหนานิดนึง เนื่องจากเขาฉีดมานะครับ ฉีดมาปุ๊บ อลูมิเนียมหนา ต้องบอกก่อน อลูมิเนียมหนา ก็ระบายความร้อนเร็ว ไฟไม่อม ความร้อนไฟไม่ไปอมอยู่ที่เม็ดไฟ ระบายที่อลูมิเนียม แต่ถ้าบางหน่อย ไฟก็มีความร้อน ก็ระบายความร้อนได้ช้านิดนึง แต่คุณภาพไฟไม่ต้องกลัว ใช้ได้เหมือนกัน บอกเลยใช้ได้เหมือนกัน น้าเก๋การันตีนะครับ แล้วก็น้ำหม้อแปลงเห็นไหมผมเปิดอยู่ไม่มีอะไรนะครับ นะครับ เป็นไง โอเคไหมนะครับสำหรับไฟตรงนี้นะ เปิดครับ นี่ครับ นี่คือบอร์ดเล็กๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่า เอ่อ ดีไซเนอร์ เอ่อ พวกแบบท่านไหนอยากได้บอร์ดประมาณนี้ หิ้ว พกหิ้วไปได้เพื่อไป present บอกได้นะครับ แจ้งมาได้นะครับ เดี๋ยวน้าเก๋จัดการให้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ น้าเก๋อุปกรณ์ผู้เชี่ยวชาญอุปกรณ์ไฟเฟอร์ fitting ต้องบอกก่อนนะครับ ใครที่รู้จักน้าเก๋บ้าง บวกหนึ่งมา บวกหนึ่งมานะครับ ในคอมเมนต์บวกหนึ่งมานะครับ อยากได้บวกหนึ่งมา กดบวกหนึ่งมานะครับ เดี๋ยวจัดทำให้อย่างนี้ เพราะเวลาดีไซเนอร์หรือผู้แบบไปหาลูกค้า บางทีต้องมี present ต้องมีไฟให้ดู จะไปแบบเปล่าๆแบบไม่มีไฟไม่เห็นแสง มันก็ยากในการที่ท่านจะเสนองาน ท่านแจ้งมาครับ YS จัดการทำให้แน่นอนนะครับ และตัวอย่างก็ถึงท่านแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมทำให้เล็กๆ เพื่อกระทัดรัดในการที่ขนส่งโยกย้ายนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยก็คือน้าเก๋ผู้เชี่ยวชาญไฟเฟอร์นะครับ และอุปกรณ์ fitting ของบริษัทยังซันเอ็นเตอร์ไพรส์ YS นะครับ fitting ท่านจำไว้เลย YS Fitting นะครับ สินค้าเรามีคุณภาพแน่นอนนะครับ เรื่องรับประกันไม่ต้องกลัว มีปัญหาเคลมได้ ไม่ทิ้งลูกค้า